สื่อประเทศเรามีความยุติธรรมให้แดงบ้างไหมคะ เออ อดีต อดีตนายกรัฐมนตรีสีแดง ทำสร้างคอนโดขายทั่วประเทศไม่รู้ว่าใครมาซื้อบ้าง แต่ว่า เอ่อ นายกรัฐมนตรีสีน้ำเงินให้คนเช่าพื้นที่ไม่รู้ว่าใครมาเช่า ไม่โดนด่าน้ำเงินเทา แต่แดงโดนด่าแทน บ้าน บ้านเมืองนี้ความยุติธรรมของสื่อมีให้กับสีแดงบ้างไหมคะ สีแดงทำงานอย่างเต็มที่เต็มกำลังเพื่อพี่น้องประชาชน คุณด่าออกสื่อไม่ว่านักวิชาการหรือว่าพวกสื่อสลิ่มทั้งหลายออกมาด่านายกแดงตลอดเวลา แต่ตอนนี้นายกน้ำเงินทำผิดพลาดหลายเรื่อง มีคดีติดตัวมาด้วย จะผิดจะถูกยังไม่ได้มีการตัดสิน คุณไม่มีการด่า ไปติดต่อ ไปติดต่อสื่อสารต่างประเทศ มีแต่อวยทุกวันเลย แต่แดงไปติดต่อได้มีคนมาลงทุนในประเทศ ใช่ไหมคะ ทำนู่นทำนี่ คุณไม่อวย มีแต่ด่าว่า แดงเอาอะไรไปแลกเหรอ เอาอะไรไปแลกกับประเทศ อ่ะ ที่น้ำเงินคุณไม่ถามบ้างล่ะคะ ความยุติธรรมของสื่อประเทศนี้มันไม่มีสำหรับแดงจริงๆค่ะ มันมีสำหรับน้ำเงินเท่านั้นนะคะ น้ำเงินเขามีบุญจริงๆค่ะ